ตำแหน่งช่องที่เราต้องการลบครับนี่ เห็นเครื่องหมายกากบาทขึ้นนะครับ ช่องนี้เราต้องการลบเราก็กดเข้าไปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านนะครับ ช่อง SATEL Channel คลิปวันนี้เป็น EP สี่ร้อยยี่สิบเก้า ครับ มาแนะนำเป็นกล่องรุ่นนี้นะครับ เป็น ideasat นะครับ โอ ที เอ เอ ห้า เอช ดี นะครับ กล่องรุ่นเดียวนะครับ ที่ตัวกล่องเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ มีตัวเลขมีปุ่มกดครบเลยนะครับ รุ่นนี้ แนะนำการลบช่องรายการที่เราไม่ต้องการออกครับ ก็การคืนค่าโรงงาน แล้วก็วิธีการปิด โอ ที เอ ไว้นะครับ ช่องรายการก็จะมีหลายช่องนะครับ แต่บางช่องเราก็ไม่ต้องการรับชมนะครับ เราสามารถที่จะลบออกได้นะครับ สามารถนำวิธีการนี้ไปใช้กับเครื่องยี่ห้ออื่นๆได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นแนวทางครับผม มาดูกันที่หน้าจอกันเลย ดูที่หน้าจอเลยนะครับ วิธีการนะครับ บางช่องที่เราไม่ต้องการนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็น บางช่องแล้วกันนะครับ วิธีการลบครับ วิธีการก็กดปุ่มเมนูนี่นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ให้มาที่แถวแถวที่สองนะครับ แก้ไข ช่องครับ กดโอเคนะครับส่วน Home Channel นี่ถ้าหากต้องการให้ เปิดมาให้เป็นช่องเดิมก็ปิดไว้นะครับ ปิดไว้กัน กด Exit ออกครับ มาที่ช่องรายการโทรทัศน์นะครับ แถวแรกกดโอเคเข้าไป สังเกตว่าจะมีสีอยู่ ด้านล่างนะครับ ให้สังเกตสีด้านล่างนะครับ ก็จะมีสีแดงตรงนี้ครับ สีแดง สีเขียว สีเหลืองแล้วก็สีฟ้าตรงนี้นะครับ เราจะใช้ปุ่มรีโมทนะครับ ในการกดนะครับ ปุ่มรีโมทก็จะมีแดงเขียวเหลือง ฟ้าตรงนี้นะครับ ถ้าหากเราต้องการลบนะครับ ให้กดปุ่ม สีฟ้านะครับ ต้องการลบช่องรายการที่ไม่มีรายการหรือว่าเราไม่ต้องการออกครับ ก็กดปุ่มสีฟ้าเข้าไปครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันก็จะมี ปุ่มสีมาสามปุ่มนะครับ เราก็กดสีฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่าลบจะยืดขึ้นนิดนึงครับ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มโอเคเข้าไปนะปุ่มกลางนะครับ ตำแหน่งช่องที่เราต้องการลบครับนี่ เห็นเครื่องหมายกากบาทขึ้นนะครับ ช่องนี้เราต้องการลบเราก็กดเข้าไปนะครับ สามารถกดลบได้นะครับ กดลบเข้าไปครับ อันไหนเราต้องการลบออกให้หมดเลยก็ได้นะครับ กดโอเคปุ่มกลางเข้าไปครับ ตัวอย่างตัวอย่างนะครับ กดตัวอย่างนะครับ ถ้าหากเรากดลบช่องรายการที่เราไม่ต้องการครบแล้วครับ เราก็ กดปุ่ม exit ออกนะครับ หรือปุ่มเมนูก็ได้นะครับ ปุ่มเมนูก็ได้ครับ ก็ตอบว่าใช่นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ ปุ่มที่เราต้องการลบก็จะหายไปหมดแล้วนะครับปุ๊บหลังจากนั้นกด ปุ่ม exit ออกหรือว่าปุ่มเมนูออกได้เลยนะครับ ทีนี้มากดดูนะครับ ช่องรายการที่เราลบออกก็จะไม่มีแล้วนะครับนี่ ก็จะเหลือแต่ช่องที่เรายังไม่ได้ลบนะครับนี่เป็นการแนะนำการลบช่องรายการที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับก็มีวิธีการง่ายๆประมาณนี้นะครับถ้าหากเผลอไปลบช่องอที่เราไม่ต้องการลบออกหรือว่าเราไปกดมั่วลบช่องทั้งหมดเราก็สามารถที่จะกดคืนค่าโรงงานนะครับให้ช่องกลับมาเหมือนเดิมนะครับ วิธีการก็กดเมนูเหมือนเดิมนะครับกดเมนูเข้าไปครับ วิธีการคืนค่าโรงงานให้มาที่ตรงเครื่องมือครับผม กดโอเคเข้าไปให้มาตรงคำว่าการตั้งค่าโรงงานนะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ตอบคำว่าใช่นะครับ ช่องที่หายไปหรือว่าช่องที่เราเผลอลบมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับหรือว่าเราหลงไปลบช่องอื่นๆออกก็ช่องรายการก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เป็นการตั้งค่าโรงงานนะครับเครื่องทุกยี่ห้อสามารถที่จะใช้การตั้งค่าโรงงานนี้นะครับเพื่อคืนค่าช่องรายการต่างๆกลับมาเหมือนเดิมครับหลังจากนั้นถ้าหากเราต้องการให้ช่องที่เราลบออกแล้วอ่ะในการ โอ ที เอ ครั้งต่อไปมันจะกลับมานะครับถ้าเราไม่ปิด โอ ที เอ ไว้ครับผมเราสามารถที่จะทำการปิด โอ ที เอ ไว้ได้นะครับก็เมนูกดเมนูเหมือนเดิมครับ กดตรงเครื่องมือนี้นะครับ ให้มาที่ตรงปรับปรุงซอฟต์แวร์โดย โอ ที เอ นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนการเปิดปิด โอ ที เอ นะครับนี่ครับเลื่อนลงมาแถว Auto โอ ที เอ นะครับตรงนี้ให้ปิดไว้นะครับปิดแบบนี้นะครับทีนี้เครื่องมันก็จะไม่ โอ ที เอ ให้นะครับช่องเราที่ลบออกมันก็จะยังลบอยู่นะครับถ้าหากเราไปเปิด โอ ที เอ ไว้เวลามี โอ ที เอ มาใหม่นะครับช่องที่เราลบมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับก็เป็นวิธีการปิด โอ ที เอ ไว้ครับผมในกรณีที่ช่องรายการเราหายไปจริงๆนะครับช่องรายการหลักหายนะครับดูไม่ได้เราก็ต้องมาเปิดตรงนี้ใหม่นะครับอันนี้ก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่พอจะกดเข้าเมนูเป็นนะครับถ้าท่านผู้ใช้งานทั่วไปก็ไม่ควรมาเล่นตรงนี้นะครับก็ใช้งานปกติดีกว่าครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ด้วยนะครับแล้วก็หากเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็จะไปหาคำตอบมาให้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ